อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นเต็นท์กางเร็วนะครับเป็นเต็นท์กางเร็วทรงโดมทั่วๆไปแต่ เต็นท์กางเร็วไซส์นี้เนี่ยเป็นไซส์สามคนนอนเนี่ยมันจะหายาก เป็นเต็นท์ไซส์ใหญ่หายากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าหลายๆท่าน เอฟ ซี หลายๆท่านบอกให้ผมหามาให้หามาหน่อย ผมก็หามาให้แล้วนะครับหามา มันจะเป็นเต็นท์ทรงโดมทั่วๆไปไซส์ใหญ่นะครับ อย่างที่บอกครับเต็นท์ กางเร็วไซส์เนี่ย มันหาไม่ค่อยมี มันหาไม่ค่อยมีนะครับพอมันหาไม่ค่อยมีแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้ราคามันเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูง นิดนึงกว่าชาวบ้านเขานะครับ มาดูกันว่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับมาดูกันว่ามันใหญ่แค่ไหน นะฮะ เต็นท์กางเร็วก็ไม่มีอะไรมากครับเช่นเคย เอาออกจากถุงปุ๊บก็ กางขาออก นะฮะ กางขาออก กางขาออก กางขาออกนะครับกางขาออก แล้วก็ ยกขึ้นเลย มันสูงด้วยความที่มันสูงนะครับเราก็จัดมันหน่อย จัดมันนิดนึง ปกติมันจะเป็นหัวไฮดรอลิก กางพืชออกมาเลยอันนี้เป็นหัว pneumatic จะช่วยดึงหน่อยนึงครับนี่ เสร็จละ ปกติมันเป็นหัวไฮดรอลิก หัวไฮดรอลิกเวลากางขึ้นยกขึ้นมันจะดีดปึ้งของหนังไปเลย อันนี้เป็นหัว pneumatic ก็ช่วยมันดึงนิดนึงนะครับช่วยมันดึงนิดนึง แข็งแรงนะครับแข็งแรง ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะสูงด้วย เดี๋ยว กลับข้างก่อนอึ๊บอืม นี่ มาดูกันว่า มันใหญ่โตแค่ไหน เดี๋ยวจะหาว่า เราขี้โม้ครับเดี๋ยวลงหมอบอกก่อน เต็นท์ทรงเนี้ย ถ้าจะหาใหญ่ๆแบบนี้มันหายากครับไม่ค่อยมีคนเอาเข้ามาขาย ไอ้ บางทีเขาบอกนอนสามคนนอนสามคนนอนบางทีมันนอนไม่ได้ พอมันนอนไม่ได้ซื้อมามันก็ ทำให้เราเสียความรู้สึก เนาะ วิธีการลงสมอบกก็ไล่ไปทีละเสานะครับ วนวน เขาเรียกวนเสา เต็นท์เรามันก็จะเป็น นี่ นี่ โอเคครับ ลงสมอบกเสร็จแล้วก็จะตึงสวยนะครับ เต็นท์รุ่นนี้ไซส์นี้ มันใหญ่จริงๆนะครับ ก็ เต็นท์เต็นท์ทรงโดมทรงเนี้ย ที่เป็นเต็นท์กางเร็วและตัวใหญ่แบบนี้นะครับ มันหาค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวผมมาวัด ตัวนอนให้ดู นะครับด้านหน้านะครับ เกี่ยวแล้วหลุดเกี่ยวแล้วหลุดยังไง โอเค เต็นท์ตัวเนี้ยเต็นท์ตัวนอนสองเมตรยี่สิบด้านหน้าประตูนะ สองเมตรยี่สิบ ด้านหน้าประตู มาดูด้านข้าง ด้านข้าง สองเมตรสิบเจ็ดเซน สองเมตรสิบแปดเซนประมาณนี้นะครับ สองเมตรสิบเจ็ดเซนสองเมตร ตีไปสองเมตรสิบ สิบแปดเซนแล้วกัน ด้านหน้าสองเมตรยี่สิบเซน ด้านข้างสองเมตรสิบแปดเซน ถือว่าใหญ่นะครับความสูงที่ผมเคยวัดนี่ เมตรสี่สิบห้าเซนนี่คือความสูง ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับ ตัวหลังคาเต็นท์นี่เกือบถึงหัวผมเลยนะ ตัวนี้ก้านแข็งแรง นะครับก้านแข็งแรง ไม่โยกเยกนะครับแข็งแรงนะครับเพราะเต็นท์การเขาพัฒนามาแล้วนะครับ สองประตูสองหน้าต่างเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างใน มาดูความพิเศษของเต็นท์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าต่างก่อน นี่คือประตู ประตูจะเปิดมุ้งลงได้อย่างนี้นะครับ มันก็จะมีมุ้งกันยุงประตูก็เปิดลงแล้วก็ม้วนเก็บ ก็จะมีที่เก็บอยู่นะครับมีที่เก็บอยู่เกี่ยวเก็บได้นะครับ ประตูเปิดขึ้น สองข้าง นะครับสองข้างแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ จะเปิด ครึ่งหนึ่งก็ได้จะเปิดหมดก็ได้จะเปิดนิดนึงก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เรา ประตูแล้วก็เปิด ด้านข้างแล้วก็ม้วนเก็บ ม้วนเก็บอย่างนี้นะครับก็จะมีตัวล็อกอยู่ข้างๆแบบนี้นะฮะ แต่ทีนี้เข้ามาดูข้างในครับ เข้ามาดูข้างใน ความพิเศษของเต็นท์ตัวนี้นะครับ มันมีหน้าต่างข้างตัวนี้ เต็นท์กางเร็วทรงเนี้ยทั่วๆไปหน้าต่างข้างแบบนี้จะไม่มีนะครับ พอเราเปิดหน้าต่างข้างตัวนี้แล้วเนี่ย หลังคาเต็นท์น่ะ มันจะปิด หน้าต่างข้างอยู่นะครับเวลาเรานอนเราต้องการระบายอากาศเราก็ เปิดนิดนึงอย่างนี้นะครับแล้วก็ม้วนเก็บ นะครับม้วนเก็บมันก็จะมีที่เชือกจะม้วนเก็บอย่างนี้ก็ได้ก็คือเปิดไม่หมดมันก็จะม้วนเก็บอย่างนี้ได้หรือม้วนเข้าไปแล้วก็จะมีเชือกตัวนี้เก็บอีกทีหนึ่งก็ก็ได้สองหน้าต่างฝั่งนี้ก็เป็นหน้าต่างนะครับ นี่ก็เปิดได้นะ นี่ นี่นะครับ สองหน้าต่างสองประตูประตูฝั่งนี้ก็เปิดได้ เปิดได้สองประตูสองหน้าต่างนะครับ สองประตูสองหน้าต่าง อ่าซิปอยู่นี่ หาซิปไม่เจอละคนรีวิว นี่นะครับสองหน้าต่างสองประตูนะครับประตูฝั่งนี้ก็เปิดได้นะครับเปิดได้สองฝั่ง นะครับเปิดได้สองฝั่ง ผ้า สองร้อย สิบทีนะครับเคลือบกัน ยู วี นะครับ เคลือบกัน ยู วี นี่นะครับเคลือบกัน ยู วี เวลาเราไปเที่ยวหน้าหนาวแล้วความอบอุ่นจากร่างกายเรามันปล่อยออกมาผ้าที่มันเคลือบแบบนี้ก็จะเก็บความอบอุ่นนะครับ ทำให้เรามีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ คือความพิเศษของเต็นท์ทรงนี้ แล้วมันก็จะใหญ่เป็นทรงใหญ่พิเศษนะครับซึ่ง ลูกค้าผมหลายๆท่านเนี่ย บอกต้องการไซส์นี้นอนสามคน ตัวนี้นอนสามคนสบายๆนะครับ นอนสามคนสบายๆนะครับพ่อแม่ลูกนอนได้เลยเต็นท์ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับสวยงาม แล้วเดี๋ยวผมจะเก็บให้ดู นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามรอบตัวเต็นท์กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูนะครับ นี่นะฮะ สวยงามนะครับเต็นท์ตัวนี้สวยงามนะครับสวยงาม นะครับสวยงามมากนะฮะ น่าใช้ เป็นเต็นท์ทรงโดม ทั่วๆไป original ทั่วๆไปนะครับ basic ทั่วๆไปนะครับ ให้ดูความสวยงามรอบตัวเต็นท์นะครับ นี่นะฮะ โอเค สีเขียวนะครับตัวนี้สีเขียวนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเก็บให้ดู เสียงเข้าแล้วถ้าเสียงเข้าแล้วก็ วิธีการจับเก็บเต็นท์กางเร็วนะครับ ให้ใช้มือจับก้านบนกับก้านล่างแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับใช้มือวางแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็พับขึ้นใส่กันแล้วก็รวบนะครับรวบแล้วก็ยุบลงอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวทั่วๆไปมันไม่สูงเราก็ตั้งไว้อย่างนี้ได้แต่ตัวนี้มันสูงนะครับเราตั้งไว้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะล้มไปฟาดแล้วทำให้หัวพวกนี้มันสึกหรอได้นะครับเราทิ้งตัวลงนอน ตรงข้อก็ต้องดึงถอยหลังแล้วก็พับกลับ พับเก็บนะครับพับเก็บ หมุนตัวนี้ให้มันเอียงนิดนึงมันจะได้ไม่ไปขัดกับตัว เนื้อผ้านะครับ แบบนี้นะครับ ถอยหลังนิดนึงนะครับ แล้วก็ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ถอยหลังนิดนึงนะครับ พับเก็บนะครับ ถอยหลังนิดนึงนะครับ ก็พับเก็บอ่า พับเก็บ แบบนี้นะครับ แล้วก็ รวบ เสาที่หนึ่งเก็บผ้าให้เรียบร้อย รวบเสาที่สอง เก็บผ้าให้เรียบร้อย รวบ เสาที่สาม เก็บผ้าให้เรียบร้อยเหลือเสาที่สี่เราก็ดึงขึ้นมาครับ ถ้ามันเป็นปีกนกเหมือนเดิม นะครับ เป็นปีกนกเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ จะม้วนฝั่งไหนก็ได้เพื่อจะให้มันเรียบร้อยแต่เราต้องไล่ลมให้มันดีๆ นะครับ แล้วเราก็รวบไล่ลม เก็บนะครับ แบบนี้นะฮะ ไม่ต้องรีบนะครับเก็บเต็นท์ไม่ต้องรีบ ค่อยๆเก็บไปแล้วแล้วค่อยๆไล่ลมไปนะครับ ให้มันได้ระดับของมันนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเก็บง่ายขึ้นนะครับ ลงถุงจะง่ายขึ้นเพราะบางทีเรารีบเราเก็บอ้วน เวลามันลงถุงก็จะลงลำบาก เสร็จแล้วเห็นไหมครับ นี่คือเต็นท์กางเร็ว เอาเชือกมัด เชือกรุ่นนี้ ผมไม่ค่อยชอบใจเชือกรุ่นนี้เท่าไหร่ ตัวล็อกมันล็อกยากเดี๋ยวผมมัดเลยแล้วกันนะครับ ผมแนะนำให้เราหาหาผ้าหาเชือกอะไรก็ได้ มามัดแทนตัวล็อกตัวนี้นะมันง่ายกว่า นะครับดีกว่าจะมาล็อก เสร็จเรียบร้อยก็ ลงถุง ลงถุง เต็นท์กางเร็วไม่มีอะไรมากครับ เก็บอย่างที่ผมเก็บกางอย่างที่ผมกางง่ายๆเลยแล้วก็ แค่นี้เองเสร็จละ ไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำทั้งกางทั้งเก็บนะครับ ท่านใดสนใจก็ผมจะให้ท่อง ท่านใดสนใจผมจะให้ช่องทางติดต่อไว้ท้ายคลิปนะครับ เต็นท์ทุกตัวเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ